สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมา เอ่อ
ทีเด็ด
เปรียบเทียบอัตราการน่าลงทุนของร้านน้ำนะครับ โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับ หนึ่งกับผมนายเทียพัฒน์ทองผ้ารหัสนิสิตสามห้าสี่ครับ
สวัสดีครับผมนายธนพลสกุลพามนิสิตศูนย์หนึ่งสองครับ
ดิฉันนางสาวรหัสนิสิตสามสี่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิกา เชื่อวังค่ะ รหัสนิสิตสามห้าหนึ่ง
ดิฉันนางสาวบุญนุช รอดเกิด รหัสนิสิตสามห้าห้าค่ะ
ครับ เราจะมาดูระยะเวลาการคืนทุนภายใน ห้า ปีนะครับ โดยร้านที่เรามาหามาได้นะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ร้านนะครับ โดย หนึ่ง คือร้านชาไข่มุก จากที่คำนวณนะครับ เราได้ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง ร้านชาพยอม ไอ อาร์ อาร์ ที่ได้มานะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ สาม ร้านรถโบราณ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หกสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ พันไทย ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ร้าน Amazon Cafe ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะมาพิจารณาส่วนเพิ่มกันนะครับ โดยเราจะพิจารณาร้านหนึ่งและร้านสองนะครับ โดยใช้ ไอ อาร์ อาร์ สอง ลบหนึ่ง เอ็น พี ดับเบิลยู เท่ากับศูนย์ครับ โดยเราจะคำนวณจาก เอ็น พี ดับเบิลยู เงินลงทุนของร้านสองลบด้วยร้านหนึ่งก็คือลบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันลบวงเล็บลบห้าหมื่นลบกับตัวของเอ่อค่าใช้จ่ายรายปีนะครับ จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นสี่พันลบหนึ่งแสนแปดหมื่นคูณกับ P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ห้าปี บวกด้วยกำไรก็คือ สี่แสนห้าหมื่นลบสองแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อย P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ห้าปี หลังจากที่เราคำนวณออกมานะครับ เราจะได้ P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ห้าปีอยู่ที่ สามจุดสี่สามเจ็ดห้า นะครับ หลังจากที่เราได้ค่านี้ออกมาครับ เราจะทำการ interpolate นะครับ โดยเราจะใช้ i เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามจุดสามห้าสอง และ i เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่มีค่าเท่ากับ สามจุดหกศูนย์ห้า เมื่อเราทำการ interpolate นะครับ เราจะได้ค่า ไอ อาร์ อาร์ ล้านสองต่อล้านหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์สี่เก้า นะครับ ซึ่ง ไอ อาร์ อาร์ นะครับ มากกว่าเท่ากับ เอ็ม เอ อาร์ อาร์ นะครับ ทำให้เรานะครับตัดสินใจเลือกล้านสองครับ ครับ ต่อมานะครับ เราเลยจะมาทำการดูตัวของล้านสองกับล้านสามนะครับ โดยเราใช้ ไอ อาร์ อาร์ ล้านสามต่อล้านสอง เอ็น พี ดับเบิลยู เท่ากับศูนย์ เราจะได้ว่าเงินลงทุนนะครับ ลบ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ลบวงเล็บ ลบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ลบด้วยค่าใช้จ่ายรายปีนะครับ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลบ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน คูณ P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปี บวกด้วยกำไรนะครับ ก็คือ สี่แสนสามหมื่นสองพัน ลบ สี่แสนห้าหมื่น P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปีนะครับ หลังจากที่เราคำนวณออกมาได้นะครับ เราจะได้ P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปีนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดสามหก นะครับ เมื่อเราทำการ เราต้องมาทำการ interpolate นะครับ โดยเราจะใช้ I ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่งศูนย์ห้า และ I ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์สองหก นะครับ เมื่อเราทำการ interpolate ออกมานะครับ เราจะได้ ไอ อาร์ อาร์ ล้านสามต่อล้านสองนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่แปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทำให้เรารู้ว่า ไอ อาร์ อาร์ นะครับ มีค่ามากกว่าเท่ากับ เอ็ม เอ อาร์ อาร์ ล้าน ทำให้เรานะครับ เลือกล้านสามครับ ต่อมาเราจะมาพิจารณาตัวของล้านสามและล้านสี่กันนะครับ โดยเราใช้ ไอ อาร์ อาร์ ล้านสี่ต่อล้านสาม เอ็น พี ดับเบิลยู เท่ากับศูนย์นะครับ เราจะได้ว่า เอ็น พี ดับเบิลยู มีค่าเท่ากับ เงินลงทุนเริ่มต้นก็คือลบ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ลบวงเล็บ ลบ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน หลังจากนั้นเราจะมาทำการลบด้วยตัวของรายจ่ายนะครับ ก็คือ หนึ่งล้านแปดหมื่น ลบ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปี บวกด้วยกำไรนะครับ ก็คือ สองล้านสามแสนสี่หมื่น ลบ สี่แสนสามหมื่นสองพัน P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปีนะครับ เมื่อเราคำนวณออกมาได้นะครับ เราจะได้ P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปีนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์หก เราจะทำการ interpolate โดยที่เราจะใช้ I ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ห้า และ I มีค่าเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่แปด เมื่อเราทำการ interpolate ออกมานะครับ เราจะได้ ไอ อาร์ อาร์ ล้านสี่ต่อล้านสามนะครับ อยู่ที่ หกสิบสองจุดเก้าสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เรานะครับรู้ว่า ไอ อาร์ อาร์ นะครับ มีค่ามากกว่าเท่ากับ เอ็ม เอ อาร์ อาร์ ทำให้เราเลือกล้านสี่ครับ ต่อมาครับ เราจะมาพิจารณาล้านสี่กับล้านห้านะครับ โดยเราใช้ ไอ อาร์ อาร์ ล้านห้าต่อล้านสี่ เอ็น พี ดับเบิลยู เท่ากับศูนย์นะครับ จะได้ว่า เอ็น พี ดับเบิลยู มีค่าเท่ากับลบสามล้านห้าแสนลบกับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ลบด้วยรายจ่ายทั้งปีนะครับ ก็คือ สี่ล้านห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ ลบกับ หนึ่งล้านแปดหมื่น คูณด้วย P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปี บวกด้วยกำไรนะครับ ก็คือ ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น ลบด้วย สองล้านสามแสนสี่หมื่น P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปีนะครับ เมื่อเราคำนวณออกมานะครับ เราจะได้ P slash A I เปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ปีนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดเก้าศูนย์สอง นะครับ โดยเราจะทำการ interpolate โดยที่เราใช้ i ที่ลบสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า และ i เท่ากับลบสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปดสิบ เมื่อเราทำการ interpolate นะครับ ไอ อาร์ อาร์ ล้านห้าต่อล้านสี่นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหกห้าสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่ง ไอ อาร์ อาร์ นะครับ มีค่าน้อยกว่า เอ็ม เอ อาร์ นะครับ ทำให้เราเลือกร้านสี่ครับ ซึ่งร้านที่น่าลงทุนหลังจากที่เราพิจารณาทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือร้านสี่ครับ กลุ่มของเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ